จีนนี่ เป้าหมายของคุณลุงคือนี่ค่ะส้มโชกุนค่ะ มาเราจะเลือกกันนะคะ โลเท่าไหร่ไม่รู้อันนี้จะไม่ได้ละร้อยค่ะนี่ค่ะเสร็จแล้วมีแต่ลูกสวยๆเราเลือกได้นะคะทุกคน นี่ค่ะแล้วมันก็แล้วแต่สายพันธุ์นะบางอย่างก็ต้องเลือกเนื้อแน่นๆนะคะแต่ของโชกุนเนี่ยต้องเลือกเนื้อนิ่มๆนะคะทุกคนมันจะได้ลูกที่มันมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนิดหน่อยนะเสร็จแล้วเห็นไหมคะโหเยอะมากเลยอร่อยมากเลยไม้ค่ะ ผลไม้น่ากินทุกอย่างเลยทุกคนแบบว่าแค่เห็นส้มนะคะ ก็น้ำลายไหลแล้วนะคะนี่ค่ะมีอะไรบ้างมาดูกันเนาะนี่ค่ะส้ม อันเล็กๆพวงองุ่นไรเมล็ดไม่ได้ค่ะทุกคน มันแล้วแต่คนชอบเนาะแล้วแต่คนชอบอันนี้เขาจะเป็นสไตล์แบบ เยลลี่เยลลี่เนื้อเขาจะเป็นเยลลี่เยลแต่เคยกินแล้วค่ะ ถามว่าอร่อยไหมคุณลุงว่าอร่อยแต่ว่าสู้องุ่นที่มันเป็นเด็ดแล้วเห็นไหมคะโหเยอะมากเลยอร่อยมากเลยลีเนาะ องุ่นตัวนี้ค่ะ สิ่งที่คุณลุงอยากได้คือส้มค่ะทุกคนส้มเลยค่ะส้มส้มส้มนี่ส้มจีนนะคะส้มกว่าเนาะเอาเลือกกันเลยนะคะการเลือกส้มนะคะทุกคนจะต้องเอาแบบว่าลูกที่มันไม่แน่นไม่แข็งไม่กระด้างไม่เด้งไม่แน่นนะคะเสร็จแล้วเห็นไหมคะโหเยอะมากเลยอร่อยมากเลย ดูแบบบอกไม่ถูกอะเนาะถ้าคนเลือกส้ม FC ส้มจะรู้ว่าคำว่าส้มนิ่มกับส้มเนื้อแข็งนะมันจะต่างกันในรสชาตินะคะไม้ค่ะ ผลไม้น่ากินทุกอย่างเลยทุกคนแบบว่าแค่เห็นส้มนะคะ ก็น้ำลายไหลแล้วนะคะนี่ค่ะมีอะไรบ้างมาดูกันเนาะนี่ค่ะส้มสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่นะคะเห็นไหมคะหลากหลายมากเลยจะเอาราคาไหนล่ะ จะเอาลูกใหญ่แค่ไหนล่ะมีหมดมัดเหรอ นี่มีทุกอย่างเลยนะคะ นี่อะไรนะ แน่นนั่นคือมันเปรี้ยวนะคะทุกคนมันเปรี้ยวเด้อ ไม่ใช่ว่าลูกแน่นๆแข็งๆเนี่ยมันไม่ได้ใช้กับส้มได้นะคะการเลือกส้มมันต้องเลือกลูกแบบ นิ่มๆดูแบบมันสุกนิ่มๆไม่ได้นิ่มแบบจนเละเน่านะคะก็เปลือกแบบเปลือกหนาๆแล้วก็ลูกนิ่มๆมัน จะสัมผัสได้ด้วยมือเราเองนะคะถ้าลูกแน่นไม้ค่ะ ผลไม้น่ากินทุกอย่างเลยทุกคนแบบว่าแค่เห็นส้มนะคะ ก็น้ำลายไหลแล้วนะคะนี่ค่ะมีอะไรบ้างมาดูกันเนาะนี่ค่ะส้มชา ชอบอันไหนก็ จัดอันนั้นเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ เห็นไหมคะ น่าอร่อยไหมทุกคนแอปเปิลเนาะไม่ใช่แอปเปิลสีสตรอเบอรี่เนาะ องุ่นตัวนี้ค่ะ สิ่งที่คุณลุงอยากได้คือส้มค่ะทุกคนส้มเลยค่ะส้มส้มส้มนี่ส้มจีนนะคะส้มค่ะนี่ค่ะเสร็จแล้วมีแต่ลูกสวยๆเราเลือกได้นะคะทุกคน นี่ค่ะไม้ค่ะ ผลไม้น่ากินทุกอย่างเลยทุกคนแบบว่าแค่เห็นส้มนะคะ ก็น้ำลายไหลแล้วนะคะนี่ค่ะมีอะไรบ้างมาดูกันเนาะนี่ค่ะส้มสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่นะคะเห็นไหมคะหลากหลายมากเลยจะเอาราคาไหนล่ะ จะเอาลูกใหญ่แค่ไหนล่ะมีหมดโชกุนนี่ส้มจีนนี่องุ่นเคียวองุ่นเคียวเลยเนาะพี่ตังชื่อองุ่นเคียวแล้วพี่ตัง เคียว เอาไซคัดเสร็จแล้วเห็นไหมคะโหเยอะมากเลยอร่อยมากเลยเนาะนี่เห็นไหมเนี่ยนะคะอันนี้ลูกไหนเหรอลูกไหนใช่ไหมทุกคน ไม่เป็นลูกไหนเนาะจะมีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนะคะลูกเล็กๆจ้าทุกคนวันนี้นะคะคุณลุงก็จะพามาเดินเที่ยวชมงานนี่ค่ะ เขามีงานในใจกลางเมืองระยองนะคะทุกคนพอดีพอดีผ่านมาเจอ อันเล็กๆพวงองุ่นไรเมล็ดไม่ได้ค่ะทุกคน มันแล้วแต่คนชอบเนาะแล้วแต่คนชอบอันนี้เขาจะเป็นสไตล์แบบ เยลลี่เยลลี่เนื้อเขาจะเป็นเยลลี่เยลลี่เนาะนี่เห็นไหมเนี่ยนะคะอันนี้ลูกไหนเหรอลูกไหนใช่ไหมทุกคน ไม่เป็นลูกไหนเนาะจะมีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนะคะลูกเล็กๆเนาะนี่เห็นไหมเนี่ยนะคะอันนี้ลูกไหนเหรอลูกไหนใช่ไหมทุกคน ไม่เป็นลูกไหนเนาะจะมีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนะคะลูกเล็กๆค่ะ ชอบอันไหนก็ จัดอันนั้นเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ เห็นไหมคะ น่าอร่อยไหมทุกคนแอปเปิลเนาะไม่ใช่แอปเปิลสีสตรอเบอรี่ อันเล็กๆพวงองุ่นอะไรเมล็ดไม่ได้ค่ะทุกคน มันแล้วแต่คนชอบเนาะแล้วแต่คนชอบอันนี้เขาจะเป็นสไตล์แบบ เยลลี่เยลลี่เนื้อเขาจะเป็นเยลลี่นะคะนี่ค่ะเสร็จแล้วมีแต่ลูกสวยๆเราเลือกได้นะคะทุกคน นี่ค่ะมัดเหรอ นี่มีทุกอย่างเลยนะคะ มีอะไรนะ อันเล็กๆพวงองุ่นอะไรเมล็ดไม่ได้ค่ะทุกคน มันแล้วแต่คนชอบเนาะแล้วแต่คนชอบอันนี้เขาจะเป็นสไตล์แบบ เยลลี่เยลลี่เนื้อเขาจะเป็นเยลลี่แต่เคยกินแล้วค่ะ ถามว่าอร่อยไหมคุณลุงว่าอร่อยแต่ว่าสู้องุ่นที่มันเป็นสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่นะคะเห็นไหมคะหลากหลายมากเลยจะเอาราคาไหนล่ะ จะเอาลูกใหญ่แค่ไหนล่ะมีหมดเนี่ยนั่นคือมันเปรี้ยวนะคะทุกคนมันเปรี้ยวเด้อ ไม่ใช่ว่าลูกแน่นๆแข็งๆเนี่ยมันไม่ได้ใช้กับส้มได้นะคะการเลือกส้มมันต้องเลือกลูกแบบ นิ่มๆดูแบบ บอกไม่ถูกอะเนาะถ้าคนเลือกส้ม FC ส้มจะรู้ว่าคำว่าส้มนิ่มกับส้มเนื้อแข็งอะมันจะต่างกันในรสชาตินะคะมันสุกนิ่มๆไม่ได้นิ่มแบบจนเละเน่านะคะก็เปลือกแบบเปลือกหนาๆแล้วก็ลูกนิ่มๆมัน จะสัมผัสได้ด้วยมือเราเองนะคะถ้าลูกแน่นเสร็จแล้วเห็นไหมคะโหเยอะมากเลยอร่อยมากเลยต้องเลือก ผิวที่มันแบบลูกที่มันนิ่มๆนิดนึงค่ะมันสุกแล้วเนาะมัดเหรอ นี่มีทุกอย่างเลยนะคะ มีอะไรนะ แล้วมันก็แล้วแต่สายพันธุ์นะบางอย่างก็ต้องเลือกเนื้อแน่นๆนะคะแต่ของโชกุนเนี่ยต้องเลือกเนื้อนิ่มๆนะคะทุกคนมันจะได้ลูกที่มันมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนิดหน่อยนะแต่เคยกินแล้วค่ะ ถามว่าอร่อยไหมคุณลุงว่าอร่อยแต่ว่าสู้องุ่นที่มันเป็นแต่เคยกินแล้วค่ะ ถามว่าอร่อยไหมคุณลุงว่าอร่อยแต่ว่าสู้องุ่นที่มันเป็นสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่นะคะเห็นไหมคะหลากหลายมากเลยจะเอาราคาไหนล่ะ จะเอาลูกใหญ่แค่ไหนล่ะมีหมดโชกุนนี่ส้มจีนนี่องุ่นเคียวองุ่นเคียวเลยเนาะพี่ตังชื่อของเคียวแล้วพี่ตัง เคียว เอาใส่คัดที่เนาะนี่เห็นไหมเนี่ยนะคะอันนี้ลูกไหนเหรอลูกไหนใช่ไหมทุกคน ไม่เป็นลูกไหนเนาะจะมีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนะคะลูกเล็กแบบ ดูแบบบอกไม่ถูกอะเนาะถ้าคนเลือกส้ม FC ส้มจะรู้ว่าคำว่าส้มนิ่มกับส้มเนื้อแข็งอะมันจะต่างกันในรสชาตินะคะสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่นะคะเห็นไหมคะหลากหลายมากเลยจะเอาราคาไหนล่ะ จะเอาลูกใหญ่แค่ไหนล่ะมีหมดมัดเหรอ นี่มีทุกอย่างเลยนะคะ มีอะไรนะแน่นนั่นคือมันเปรี้ยวนะคะทุกคนมันเปรี้ยวเด้อ ไม่ใช่ว่าลูกแน่นๆแข็งๆเนี่ยมันไม่ได้ใช้กับส้มได้นะคะการเลือกส้มมันต้องเลือกลูกแบบ นิ่มๆดูแบบค่ะ ชอบอันไหนก็ จัดอันนั้นเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ เห็นไหมคะ น่าอร่อยไหมทุกคนแอปเปิลเนาะไม่ใช่แอปเปิลสีสตรอเบอรี่ไม้ค่ะ ผลไม้น่ากินทุกอย่างเลยทุกคนแบบว่าแค่เห็นส้มนะคะ ก็น้ำลายไหลแล้วนะคะนี่ค่ะมีอะไรบ้างมาดูกันเนาะนี่ค่ะส้มมัดเหรอ นี่มีทุกอย่างเลยนะคะ มีอะไรนะ แล้วมันก็แล้วแต่สายพันธุ์นะบางอย่างก็ต้องเลือกเนื้อแน่นๆนะคะแต่ของโชกุนเนี่ยต้องเลือกเนื้อนิ่มๆนะคะทุกคนมันจะได้ลูกที่มันมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะมันสุกนิ่มๆไม่ได้นิ่มแบบจนเละเน่านะคะก็เปลือกแบบเปลือกหนาๆแล้วก็ลูกนิ่มๆมัน จะสัมผัสได้ด้วยมือเราเองนะคะถ้าลูกแน่นไม้ค่ะ ผลไม้น่ากินทุกอย่างเลยทุกคนแบบว่าแค่เห็นส้มนะคะ ก็น้ำลายไหลแล้วนะคะนี่ค่ะมีอะไรบ้างมาดูกันเนาะนี่ค่ะส้มมันสุกนิ่มๆไม่ได้นิ่มแบบจนเละเน่านะคะก็เปลือกแบบเปลือกหนาๆแล้วก็ลูกนิ่มๆมัน จะสัมผัสได้ด้วยมือเราเองนะคะถ้าลูกแน่นลีเนาะ องุ่นตัวนี้ค่ะ สิ่งที่คุณลุงอยากได้คือส้มค่ะทุกคนส้มเลยค่ะส้มส้มส้มนี่ส้มจีนนะคะส้มแล้วมันก็แล้วแต่สายพันธุ์นะบางอย่างก็ต้องเลือกเนื้อแน่นๆนะคะแต่ของโชกุนเนี่ยต้องเลือกเนื้อนิ่มๆนะคะทุกคนมันจะได้ลูกที่มันมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนิดหน่อยนะต้องเลือก ผิวที่มันแบบลูกที่มันนิ่มๆนิดนึงค่ะมันสุกแล้วเนาะเสร็จแล้วเห็นไหมคะโหเยอะมากเลยอร่อยมากเลยต้องเลือก ผิวที่มันแบบลูกที่มันนิ่มๆนิดนึงค่ะมันสุกแล้วเนาะไม้ค่ะ ผลไม้น่ากินทุกอย่างเลยทุกคนแบบว่าแค่เห็นส้มนะคะ ก็น้ำลายไหลแล้วนะคะนี่ค่ะมีอะไรบ้างมาดูกันเนาะนี่ค่ะส้มไม้ค่ะ ผลไม้น่ากินทุกอย่างเลยทุกคนแบบว่าแค่เห็นส้มนะคะ ก็น้ำลายไหลแล้วนะคะนี่ค่ะมีอะไรบ้างมาดูกันเนาะนี่ค่ะส้ม อันเล็กๆพวงองุ่นไรเมล็ดไม่ได้ค่ะทุกคน มันแล้วแต่คนชอบเนาะแล้วแต่คนชอบอันนี้เขาจะเป็นสไตล์แบบ เยลลี่เยลลี่เนื้อเขาจะเป็นเยลลี่เยลมัดเหรอ นี่มีทุกอย่างเลยนะคะ นี่อะไรนะ กว่าเนาะ เอาเลือกกันเลยนะคะการเลือกส้มนะคะทุกคนจะต้องเอาแบบว่าลูกที่มันไม่แน่นไม่แข็งไม่กระด้างไม่เด้งไม่แน่นนะคะอีกนะคะ นี่เห็นไหมคะผลไม้แบบมีหลายอย่างมากนะคะสดๆใหม่ๆเลย มาสะดุดตรงนี้ค่ะทุกคนมันก็แพงแพงนะกว่าเนาะเอาเลือกกันเลยนะคะ การเลือกส้มนะคะ ทุกคนจะต้องเอาแบบว่าลูกที่มันไม่แน่นไม่แข็งไม่กระด้างไม่เด้งไม่แน่นนะคะไม้ค่ะ ผลไม้น่ากินทุกอย่างเลยทุกคนแบบว่าแค่เห็นส้มนะคะ ก็น้ำลายไหลแล้วนะคะ นี่ค่ะมีอะไรบ้างมาดูกันเนาะนี่ค่ะส้มที่เนาะนี่เห็นไหมเนี่ยนะคะ อันนี้ลูกไหนเหรอลูกไหนใช่ไหมทุกคน ไม่เป็นลูกไหนเนาะจะมีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ลูกเล็กๆมันสุกนิ่มๆไม่ได้นิ่มแบบจนเละเน่านะคะ ก็เปลือกแบบเปลือกหนาๆแล้วก็ลูกนิ่มๆมัน จะสัมผัสได้ด้วยมือเราเองนะคะ ถ้าลูกแน่นแบบ ดูแบบบอกไม่ถูกอะเนาะ